หลวว่าไงเบ้เออตีขึ้นไปในบ้านดิข่าคนดึกกว่าอืมได้ดิเดี๋ยวกูขึ้นไปผมตีเด็กชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมายอย่างสุจริตแต่บางครั้งความไม่สุจริตก็อยู่รอบตัวเราโอ้ยเฮ้ตีเป็นไราวกเพื่อนนี่แหละครับชีวิตผมแต่ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งผม จะได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุจริตในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะทางวิทยาลัยของพวกเราจะจัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนนักศึกษาสําหรับการเลือกตั้งในปีนี้อย่าลืมไปลงคะแนนเสียงให้กับคนที่นักศึกษาชื่นชอบกันด้วยนะคะเบบี้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะสุจริตจริง,รงเหรอวะ นั่นเหลเราว่าเราไปแอบ,บดูพวกผู้สมัครตัวเต็งกันหนะะ่อยเป่าวพวกเราเริ่มเห็นมากการทุจริตกำลังเกิดขึ้นอย่างที่คิดไว้จริงๆ พวกมึงว่าผู้สมัครประธานปีนี้เป็นไงบ้างวะก็อย่างที่เห็นอะว่ามีการซื้อเสียงเกิดขึ้นอะเออแต่กูว่าผู้สมัครที่ชื่อธีรพัฒน์เป็นคนดีอยู่นะวันนี้โชาให้กูมาทําแบบสอบถามด้วยว่ะแล้วพวกเราควรทำยังไงดีให้แน่ใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะโปร่งใสวะอืมเราลองมาสร้างแอปพลิเคชันที่ตรวจสอบการลงคะแนนเสียงได้กันดีไหมทุกคนจะได้สามารถรายงานคนโกงผ่านทางแอปนี้ได้ด้วยเฮ้ยไอเดยไม่จริงนีว่ะ คิมองว่าแอปพลิเคชันเราทำไม่จริงเหรอวะ ฮเิด้วยใครท um ี่พบการทุจริตผมสามารถรายงานการทุจริตผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับเพื่อเราจะตรวจสอบทุกกรณีอย่างแน่นอนเฮ้ยพี่ไปตรวจสอบกัน ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นครูม,มีเรื่องที่ต้องแจ้งให้พวกเธอทราบก่อนจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้สมัครที่ซื้อเสียงซึ่งถือว่าเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะอย่างนั้นผู้จึงขอตัดสิทธิ์ผู้สมัครเบอร์6และขอประกาศว่าธีรพัฒน์ผู้สมัครเบอร์สชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ดีใจด้วยจ้า ถึงพวกเราจะเป็นแค่เด็กชีธรรมดาแต่เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเราร่วมมือกันและปฏิเสธการคอร์รัปชันแม้แต่เรื่องใกล้ตัวเราก็ตาม